สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแหมวันนี้ผมขอเล่นปืนคาร์บิ้นสักนิดนึงครับ โอ้ยโอ้ผมนึกว่าผมจะไม่ได้คิวแล้วว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหยิงลงไปอย่างเยอะเลยครับเมื่อตะกี้นี้ โอ้โหไม่ได้ท่านผู้ชม หนึ่งคิวครับ สองคิวครับ โอ้ไม่เอ่ย สามคิวครับ ก็มาดิครับ
ทีมของคุณ
เอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ อ้าวระเบิดฟรีมาแล้วครับ ผมระเบิดดักออกไปแล้ว yes ผมได้คิวครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ยโดนแสงตัวเอง เรียบร้อยครับไม่ต้องเล่น อ่ะเจอแล้วหนึ่ง ว้าวเรียบร้อยครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหระเบิดลอยมาด้วยอ้าวเรียบร้อยเพื่อนเรา เอ็งน่าจะอยู่ผิดที่เพื่อน เจ็บครับเจ็บนิดนิด โอ้เจ็บสอง โอ้นั่นโคตรเจ็บเลยนะครับน่า เออตายไปดิคิดที่จะวัดกับปืนนี้เหรอเพื่อน สองคิวไปเลยครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมดักรอแล้วครับขอเพียงแค่เขาออกมาเล่นตรงเอ้ยแสงมา โอ้โหระเบิดควันด้วยเหรอเนี่ย ระเบิดควันเยอะชิบเป่งเลยท่านผู้ชมยาวมาแล้วครับ
Okay.
เรียบร้อยตายไปเพื่อน โอ้โหได้มาแค่คิวเดียว วันที่ผมได้บุกก็มาถึงแล้วสหายร่วมรบของข้าเจ้าพร้อมที่จะไปกับข้าหรือไม่ถ้าเจ้าพร้อมเจ้าก็เดินมาได้เลยครับ เพราะผมมาพร้อมบวกเสมอ อ้าวเวรกรรม ผมอุตส่าห์เป็นคนยิงแต่ผมไม่ได้คิว อ่า เอ พี อีกแล้วให้มันได้อย่างนี้สิไอทิศ อ๋อเขาเหลือกันสองคนแล้วท่านผู้ชม สรุปผมบุกมาผมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ย เออตายไปเพื่อน เหลืออีกหนึ่งคนครับ อ่ะหมดแล้วเหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมบุกไปผมได้แค่คิวเดียวเองท่านผู้ชมเสียใจชิบเป่งเลยครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะลองยาวครับ ตายไปครับ เอ็งเดินนำให้ผมได้ป่ะเลือดผมเหลือน้อยเกินสวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอ่อรอบนี้ผมลองเข้าสะพานดูดีบ้างดีกว่าครับ เอาตายไปครับหนึ่งคิวถอยมาก่อนเลย เพื่อนเราตายสั้นน่ะเมื่อกี้ เรียบร้อยครับผมได้คิว โอ้โหไม่ได้ครับ ไปเลยเพื่อนผมเดินนำให้เองครับ หนึ่งคิวครับ โอ้โหยากชิบเป่งเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออเฮ้ยไม่อยู่อย่างนี้ผมก็ขอเลยละกันท่านผู้ชม มันช่างโชคร้ายอะไรกับผมอย่างนี้ เฮ้ยชุบรอดมาได้เว้ย ซ้ายมือครับโกดังครับ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย ผมควรที่จะหามุมยิงหรือเดินยิงไปเลยดีวะท่านผู้ชมเริ่มสับสนอยู่น้อยๆครับซ้ายมือ เฮ้ย เอ็งเปลี่ยนกระสุนได้ถูกเวลามากเพื่อน เข้าหัวไปดิเพื่อน มาดิ เออก็มาดิครับอย่าห้าวเว้ย ซ้ายมือผมมีครับ โอ้โหก็คิดว่าจะตาย ขายทิ้งเลยดีไหมเนี่ยปืนนี้ท่านผู้ชม เออเรียบร้อยครับ โอ้โห เอ้ยอะไรอะอะไรอะ ให้ตายเถอะ เองคิดว่าเองเจ๋งหรือยังไงฮะ ก็แล้วยังไงอะครับ เกิดได้ถูกที่มาก เออโอ้โห กว่าจะยิงตายท่านผู้ชม ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย ขวามือผมมีครับ โอ้โห สองคิวไป เฮ้ยหมดยุค sniper แล้วเพื่อน อ่ะเรียบครับ เออเฮ้ย เมื่อกี้เองยิงใคร เฮ้ยสวยครับช่วยผมได้ทันเวลามาก ปาระเบิดดักไว้ก่อนโอ้โหไม่ทันแล้ว อ้าวผมได้ระเบิดฟรีเฉย เออเฮ้ยกระโดดไม่ดูทางอย่างนี้ก็เสร็จผมดิ เออเฮ้อไม่ต้องงงนะเพื่อน อย่าเพิ่งมานะเว้ยผมจะเปลี่ยนกระสุนครับ คือเกิดแถวนี้ผมตายแน่นอนอ่ะ เฮ้ยเอ็งไม่ต้องไปไหนเพื่อนโอ้โหหลังอีกแล้ว เล่นเขาก่อนเลยท่านผู้ชม โอ้โหจะไปยิงคนนู้นสักหน่อย โอ้โห โอ้ ได้อยู่ครับถือว่าได้อยู่ ในโกดังมีครับท่านผู้ชม โอ้ยผมโดนหลังยิงด้วยเมื่อกี้ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเจ้าปืนคาร์บิ้นกระบอกนี้กันบ้างครับ คอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ